ไม่จ่ายแม่งมาเที่ยวอีกไอ้เหี้ยต้องเสียตังค์ให้แม่งอีกว่ามาท่าที่มีจะดีกว่า
อะไร
จะจ้างคนมา ปีหน้าผมจะจ้างคนมาสัก100 คนนะแบบนี้
สวัสดีครับ
เก้ามานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
อยู่ไหนอะมันไปไหนแล้ววะพี่ต้อมพี่เท่เท่วิดีโอวิดีโอ วิดีโอวิดีโอถือถ่าย
ไม่ต้องแอควิดีโอ
วิดีโอ วิดีโอ เดี๋ยวถ่ายเดินถ่ายเดินถ่ายเดินถือ
ก็ถ่ายวิดีโอไม่ต้องแอค
ไอ เดินเลย ยูทูบ คณะ101
มึงถ่ายเหี้ยถ่ายวิดีโออ่ะ
บ้านเด็ดบ้านเด็ด
บ้านเด็ด
บ้านเขาเด็ด
แต่บ้านเราไม่เด็ด
บ้านเราไม่มีเด็ด
คือไม่ถ่ายบนรถบนนี้ยังเลย
เดี๋ยวเวลาร้องเพลงก็อัดวิดีโอไว้
มีหมดแล้ว ก็ว่าเขาสองพวงไปเลย
เฮ้ยกูคนสองพวง
สองพวง
ไม่เอา ไม่เอา ถือก่อนเดี๋ยวนะ ใช่ไอ้นี่ก่อน จะเข้า
เข้าเลยไอ้เพื่อนให้ถือ
ถือครับนึงเดี๋ยวแม่
แม่งเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมี
ดังนี่ดังนี่ดังนี่กูบอกได้ดังนี่ เฮ้ยลองมึงก็ลองดิ เฮ้ยดังดังดิเฮ้ย ลองดังดิลองดังดังดิบอกเสียงดังดิ วันข้างหน้าใครจะมาทวงคืน แผ่นดินไทยดับเดือดนับมาสู่กลุ่มน้องหัวใจของนักเตะเริ่มโลกเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพ ทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลัก นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีที่ก่อตั้ง
ครับนี่ผมถ่ายรายการบันทึกกรรมอยู่ครับ
คืนนี้จันทร์หลับไหลแต่ผมได้ผมร้องจากกรุงศรีไปก็ที่เมืองจันทร์
ตาเจฟตาเจฟตาเจฟ ไอ้รัฐถ่ายมั่งต้องเห็นกูไม่เห็นกูเลย
ไม่ได้ถ่ายนะวิดีโอ
วิดีโออ้าววิดีโอเหรอ
กดไปดูไปส่องไปเรื่อยอ่ะ
มาเต็ม
พี่นักเลงโห เดี๋ยวบอกหมด พี่กดพักไงกดพักนี่เหรอ
นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายไว้ถ่ายไว้
จำ จาก เฮ้ย วิดีโอพี่
วิดีโอวิดีโอ
ให้ถ่าย
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
อ๋อวิดีโอเหรอ
ครับผม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโอ้มึงลบตอนที่กูด่าไปเลยลบ
วันมันก็แหมถ่ายเลยถ่ายเลย
ไม่บวชเลย หลายปีเนี่ยไม่ได้บวชเลย
เดียวก็อิ่มแล้ว
ถ่ายแล้วต่างเลย
อ้วนถ่ายตรงนี้
ใจว่า เราได้มีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่บ้านเป็นเจ้ากรุงธนบุรีที่ยิ่งใหญ่ ขอเรียนเชิญกันได้ทุกคนเลยนะคะเดินตรง ได้
ไทยสารที่ส่งญาติโสดาวันที่เสมอกันเลย
มาเป็นกองบริการ
ไม่เสมอกัน
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
จังหวัดทัน
เอาก่อนเถอะเหี้ยตั้ง
ใช่แต่เพียงนั้นเมื่อไหร่
เอาก่อนนี่ 6 นาทีเอง
นี้อีกยถา
ต่อ มา10 นาทีอะ
นาคา
เอาถ่ายไป10 นาที
นั้นเทพเจ้า
ไม่มีอะไรครับไอ้อ้วนถ่ายดิ
ที่ใดสันติเกยังมุนิวรวัจนังข้าพเจ้าขออัญเชิญเข้าประจำสำนักแห่งนักปราชญ์อาสำแดงธรรมสาธเมเมตินังสุนตุดูก่อนสัพพบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายเอ้ยธรรมะสวนะกาโลถึงเวลาเลิกยามงามดีสุสันตุข้าพเจ้าขออัญเชิญเข้ามาสดับรับฟังพระสัทธรรมพร้อมกันอายันททันตาดูก่อนท่านผู้ประเสริฐยอดยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดาข้าพเจ้าขออัญเชิญมาประชุมให้พร้อมกันในสถานที่วงเวียนใหญ่นี้เถิดล็อกเก็ตฝังเพชรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นเทวารุ่นศักดิ์นับแสนล้านมีให้บูชาแล้วที่นี่ที่เดียวในเมืองไทยเมือง
เดินดูด้วย
ด้วยอภิมหาพุทธาภิเษก ล็อกเก็ตสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ไม่ตอบถ่ายดิ
เมื่อเทมาได้สร้างภาพตำนาน พร้อมด้วยวัตถุมงคลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
พัก10 นาทีค่อยพักค่อยออกกดแล้ว
ตอนนี้มีให้บูชาที่นี่ที่เดียว
ทำไมอ่ะเบิงแบตเหรอ
เปล่าเอาแค่10 นาทีก่อน ออกก็ได้กดพักเนี่ย ออกก็ได้